คำถามต่อมาพี่น้องถามว่าอะไรร้ายแรงกว่าระหว่างบาปใหญ่กับบิดอะห์
โอ้อันนี้เหรอ คือจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ ผมอยากจะให้เราทำความเข้าใจ บาปใหญ่ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวฮะกะบาเอร คือบาปใหญ่เนี่ย แน่นอนที่สุด เป็นสิ่งที่จะไม่ได้รับการอภัยโทษนอกจากจะต้องเตาบะห์ตัว
อืม
บาปเล็กเนี่ยบาปเล็กเขาเรียกซอกอเอร
ครับ
บาปใหญ่เรียกกะบาเอร บาปใหญ่กับบาปเล็กต่างกันตรงที่ว่าคือบาปใหญ่เนี่ยสรุปความนิดหนึ่งคือบาปที่มีบทลงโทษ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบทลงโทษในดุนยาหรือบทลงโทษในอาคิเราะห์ก็ตามแปลง่ายๆอันนี้คือบาปใหญ่
ครับ
ส่วนบาปเล็กเนี่ยนอกเหนือจากความหมายของคำว่าบาปใหญ่ กรณีที่เป็นบาปใหญ่นะคุณนอีม ถ้า จะให้ พ้นจากสภาพบาปต้องตอบ้าตัวนะ
อืมอันนี้คือหลักข้อแรกเลย
ต้องตอบ้าตัว
ครับ
แต่ถ้าเป็นบาปเล็กเนี่ย อัลฮัสนาต ยุซิบนะซัยยาต
อืม
อินนัลฮัสนาตยุซฮิบนะซัยยาต บรรดาความดีทั้งหลายเนี่ยก็สามารถที่จะถูกลบล้างไปมันจะลบล้างสิ่งที่เป็นความผิดออกไปได้
ครับ
ที่ประเด็นก็คือว่า ต้องตั้งหลักใหม่ คำว่าบิดอะห์เนี่ยแปลว่าสิ่งที่เป็นอุตริกรรมในศาสนา
อืม
มันอามิละอามาลันไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดดุน มันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาไลซะมินฮูฟะฮุวะรัดดุน
ครับ
ใครที่ประดิษฐ์สิ่งหนึ่งสิ่งใดขึ้นมาในศาสนาแล้วมันไม่ใช่ศาสนา
อืม
มันถูกปฏิเสธ จริงไหม ใครก็ตามที่ปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดขึ้นมาในศาสนา มันไม่ใช่ศาสนาสิ่งนั้นถือปฏิเสธอันนี้ก็เรียกบิดอะห์
ปฏิเสธนี่คือมีโทษด้วยใช่ไหมอาจารย์
ฟะฮุรัดดุนถูกปฏิเสธแปลว่าไม่เป็นที่ยอมรับ ไม่ถูกตอบรับในการงานนั้น
อืม
นอกจากไม่ถูกตอบรับแล้วมันยังเป็นโทษ
อืม
มันยังเป็นโทษ
โทษ
แต่นี้ ถามว่าอะไรใหญ่กว่ากัน แน่นอนนะเวลามา ดูลำดับของชัยฏอนที่มันหลอกลวงมนุษย์นะ
ครับ
อันแรกเลย อัลกุฟรุวะชิรก
อืม
สิ่งหนึ่งที่มันต้องการจากมุสลิมคนหนึ่งคือ
การตั้งภาคี
คนนั้นให้เป็นกุฟร
อืม
กุฟรแปลว่าอะไร เป็นผู้ปฏิเสธอัลลอฮ์
ครับ
ชิริกคืออะไรเป็นผู้ที่ทำในสิ่งที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ อันที่หนึ่ง
ครับ
เป็นกูฟรหรือชิริก อันที่สองเมื่อเป็นชิริกใหญ่ไม่ได้ มันก็ทำให้ คนคนนั้นทำในสิ่งที่เป็นชิริกเล็ก
อืม
ชิริกเล็กนะ
ครับ
แน่นอนในหมวดอัชชิรกูเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่
ชีริกเล็กชีริกเล็กนี่อะไรบ้างอาจารย์
ริยะเช่นโอ้อวด
อืม
นี่ก็เป็นชิริกเล็กละเอาง่ายๆนะ
นินทา
นินทามีบทลงโทษ
เป็นไหม มีบทลงโทษเลยใช่ไหม
นะครับ ทีนี้ ชิริกใหญ่กูฟร ชิริกุลอักบัรชิริกุลอัสกอร
อืม
รองลงมาเนี่ยบิดอะห์
อ๋อ
อยู่ก่อนกะบาเอรอีกนะ
ครับ
เพราะ บิดอะห์เนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายและน่ากลัว
อืม
อันเหตุเพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่า สิ่งนั้นมันถูกกระทำโดยผู้กระทำเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ก็ทำอยู่อย่างนั้นแหละ
ฉะนั้นโอกาสในการที่จะเตาบ้าตัวขอลุกโทษ สารภาพโทษต่ออัลเลาะห์ตะอาลา มันจึงมีโอกาสยาก ปาดบางท่านถึงขนาดที่ว่า คนที่ทำบิดอะห์เนี่ยโอกาสเตาบ้าไม่มี
อืม
ทำไมรู้ไหม ก็เพราะว่า เขาทำบนฐานของความที่เขาเข้าใจว่ามันเป็นของถูกต้องไง
ครับ แถมบอกคนอื่นด้วยบางที
พอหลังจากบิดอะห์แล้วอันนี้บาปใหญ่ละกะบาเอรละ
อืมครับ
หลังจากบาปใหญ่ก็เป็นบาปเล็ก
อืม
เราจะเห็นลำดับของความน่ากลัวเนี่ยมันมาจากชิริกกุฟรชิริกเล็ก แล้วก็มาเป็นบิดอะห์เห็นปะ
ครับ ตับที่สาม
หลังจากบิดอะห์มาเป็น
บาปใหญ่
กะบาเอรบาปใหญ่หลังจากนั้นมาเป็นซอกอเอรบาปเล็ก
บาปเล็ก
ถ้าดูลำดับของงานของชัยฏอนเนี่ย บิดอะห์มาก่อนบาปใหญ่นะ
อืม
ฉะนั้นมันจะล่อลวงมนุษย์ไปในจุดที่น่ากลัวที่สุด อันตรายที่สุดแล้วไล่ลงมา ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย เขาถึงบอกว่าบิดอะห์น่ากลัวกว่า
อาจารย์อธิบายเห็นภาพเลยเพราะว่า คนที่ทำบิดอะห์คือตัวเองทำอยู่ตลอดเวลา
คือเขาเข้าใจว่ามันถูกไง
สมมติคนทำบาปใหญ่เนี่ย
ครับ
ทำแล้วโอ้ฉันทำผิดไปละขอตอบัตตัวขอลุกโทษต่ออัลเลาะห์แต่ไม่ได้ทำบิดอะห์นะ
ใช่
ก็ยังไปอยู่ในร่องในรอยของศาสนาแต่ปัญหาคือคนที่ทำบิดอะห์เนี่ยคือทำผิดอยู่แล้วก็อ๋อเนี่ยฉันทำถูกแล้วแถมไปบอกต่อคนอื่นด้วยมันคูณสองไปอีกนะ
ถูก ใช่เขาเรียกว่าดอลุนวะมุดิลลุน
ว่าด้วย
แปลว่าตัวเองเนี่ยหลงไปแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเหตุที่ทำให้คนอื่น
หลงด้วย
หลงตามไปด้วย
อันนี้แหละอันตรายกว่า
อันตรายกว่า มันอันตรายทั้งตัวผู้กระทำ
ครับ
แล้วก็อันตรายทั้งบุคคลที่ ได้รับความรู้และการกระทำจากเขาไป
อืม
ส่วนคนที่ทำบาปใหญ่หรือทำบาปเล็กเนี่ย คุณอีว่าเขารู้ไหมว่าเป็นบาป คนที่ทำบาปเขาจะรู้ไหม
รู้
รู้สิเขารู้ว่าเขาทำบาป ถึงแม้ว่าจะเป็นบาปใหญ่ก็ตามคนที่รู้ว่าตัวเองทำในสิ่งที่ผิดเนี่ยโอกาสจะกลับตัวมีไหม
มีบางครั้งพลั้งเผลอไป
มีไง มีไง
แต่มีเตาบัตไง
นั้นช่องทางของการที่จะหลุดพ้นจากความผิดดังกล่าวมีมากกว่า ช่องทางของคนที่ทำบิดอะห์
นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก
ฉะนั้นตรงนี้น่ากลัวนะ แต่ว่า เราไม่ได้บอกว่า ให้ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำบิดอะห์แต่ว่าทำบาปใหญ่ได้เราไม่ได้ส่งเสริม
ไม่ได้บอก
แต่ถ้าจะพูดถึงสถานะของมันเนี่ย ความน่ากลัวอัคตอรแปลว่าสิ่งที่มันอันตรายเนี่ย ถ้าเทียบสองอันระหว่างบิดอะห์กับบาปใหญ่เนี่ยแน่นอนบิดอะห์นำหน้า
ห้าอันด้วยนะ คือ5อันที่อาจารย์มีนบอกเนี่ยมันเป็นการห่างไกลอีหม่านของเรานะ
ทั้งหมดแหละ
มันเป็นการห่างไกลความศรัทธาของเราให้อาจารย์มีนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ5ข้อเนี่ยพี่น้อง ไล่มาเนี่ยท่านจะเห็นแล้วก็เดี๋ยว ทีมงานบอกต้องเบรกแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือ
ครับ หนึ่งกุฟรหรือชิริก
ครับ
ชิริกใหญ่
ชีริกใหญ่
สองชิริกุลอัสกัรชิริกเล็ก สามก็คือบิดอะห์
ครับ
สี่ก็คือกะบาเอรแปลว่าบาปใหญ่ห้าก็คือซอกีรบาปเล็ก
โอ้เนี่ยจำง่ายๆเลยนะท่านพี่น้องนะครับก็ จริงๆแล้วอย่าหลงไปอันไหนอันหนึ่งแล้วกัน
ครับผม